นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตามแสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญ พิรม จำใจขม ใจ ไปจากนวล นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวล เจ้าพี่ เอ๋ย
ครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณพี่
ขอบคุณค่ะ เอาฝากติดตามรายการนะคะ
<laughs> ฝากไปเลยพี่ฝากเลยครับ
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางททบ.5 นะคะ ฉันรักพ่อเรียลลิตี้ค่ะ เริ่มศุกร์แรก เดือนกุมภาพันธ์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะฮะ
เดี๋ยวมาแก้บนนะตามมานะ